ทำเอาแฟนคลับจิ้นชมเคมีเข้ากันมากนะคะสำหรับพิมฐา ฐานิดาที่ไปเล่น เอ็ม วี เพลงใหม่ของบิวกิ้น พุฒิพงศ์งานนี้มีโอกาสได้เจอพิมฐาเผยว่าดีใจได้ไปเล่น เอ็ม วี ให้บิวกิ้นซึ่งส่วนตัวเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆที่ได้ร่วมงานกันขอบคุณคนชมเคมีเข้ากันผลตอบรับดีกว่าที่คาดไว้เพราะเราก็ตั้งใจทำงานมาก
ให้ตกแต่งนะคะ บอกเป็นข้อมูลก่อนนะคะ ว่าจุดที่จะให้
ก็ดีใจคือตอนแรกที่ทางทีมงานบิวกิ้นแล้วก็น้องเขาติดต่อมาอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆคือหนูว่าส่วนตัวนะหนูรู้สึกว่าหนูอาจจะอายุห่างกับบิวกิ้นเยอะอะไรเงี้ยแบบเราสามารถเป็นนางเอก เอ็ม วี บิวกิ้นได้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าแบบเคยไปทานข้าวเคยเจอตามงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดีใจเป็นโอกาสที่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่เราได้ทำงานกับบิวกิ้น
แฟนๆก็บอกเคมีดี
โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากคือคือมันจะมีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบกล้าเล่นกับบิวกิ้นมากขึ้นกล้าเข้าใกล้กล้าแกล้งแบบแกล้งกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันก็ น่าจะแบบส่งผ่านจากบทบาทที่เขาวางไว้ใน เอ็ม วี ได้ดีอะไรเงี้ยค่ะอืม
ได้เห็นคอมเมนต์อะไรใดๆแฟนๆบ้างไหม
ก็มีตามบ้างตื่นเต้นอะเนาะเราก็แบบว่าหุยเขาเขาจะชอบไหมอะไรเงี้ยก็ก็ก็ถือว่าเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรผลตอบรับดีค่ะดีกว่าที่คาดไว้ก็ก็ดีใจที่ทุกคนชอบเพราะว่าเราก็แบบโหเราตั้งใจทำงานมากเราแบบไปประจวบเลยอะไรแบบนั่งรถไปอะไรเงี้ยก็ทุกคนเต็มเต็มที่เราก็ดีใจใช่ใช่
มันถ่ายมีแอบแกล้งกันบ้างไหมคะพิมฐา
โอ้ยหนูแกล้งไม่ทันเขาแล้วค่ะ <laughs> บิวกิ้น energy เยอะมากเขาแบบว่า
spoil เขาแกล้งเรายังไงบ้าง
โอ้เขาแกล้งเขาไม่ได้แกล้งแค่เรานะเขาแกล้งทุกคน
นอกจากนี้ก็ยังเผยถึงเรื่องที่เพิ่งจะควงหนุ่มแบงค์ ธิติไปเที่ยวที่ไต้หวันมาเรียกว่าเป็นทริปกินไม่ได้เป็นทริปหวานมากขึ้นแต่ได้คุยกันลึกซึ้งในเรื่องของการใช้ชีวิตซึ่งตอนนี้ก็แฮปปี้คบแบงค์สองปีแล้วส่วนเรื่องที่ฝ่ายชายถอดเสื้อบ่อยเพราะกำลังพยายามปั๊มหุ่นอยากมีกล้ามเนื้อมากขึ้นส่วนตัวนี้ไม่หวงค่ะ
เขาน่าจะดีใจเพราะว่าเขาแบบว่าพยายามปั๊มหุ่นอยู่ใช่คืออย่างที่บอกอะที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากแบบมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยจะได้รับบทที่แบบดูโตขึ้นเพราะว่าอายุเขาก็แบบเริ่มเริ่มมากขึ้น <laughs> ใช่แบบไม่ได้เป็นแบบวัยรุ่นอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบทำตัวเองให้ตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้แบบว่าเดินเดินห้างแล้วเขาถอดเสื้อไงคือเขาแบบว่าถอดที่ทะเลคือซึ่งทะเลหลังหลังภาพอะทุกคนเขาก็ถอดหมดคือเราเขาเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรไปไต้หวันมาไปไต้หวันมาใช่ใช่ค่ะ
เราไปทำคลิปวิดีโอหรืออะไรอะไรใด
ใช่ก็ไปถ่าย YouTube แหละเพราะว่าทุกครั้งที่เราไปเที่ยวก็ถือว่าทำงานไปด้วยก็เลยว่าเออเดี๋ยวแบบเอา อี พี กลับมาฝากคนดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีทั้งเที่ยวทั้งกินเลยค่ะ
ก็แซวว่าเป็นคู่ที่หวานมากนะ
จริงเหรอ ก็ไม่นะหวานเหรออาจจะแบบว่าลงรูปบ่อยอะไรอย่างงี้มั้งคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบหวานแหววกันนะคิดว่าใช่ก็ feel feel แบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแกล้งๆกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
มันหวานมากขึ้นไหมคะพิมฐา
อะไรนะ
มันหวานมากขึ้นไหมคะจากแต่ก่อน
หวานมากขึ้น ก็ไม่นะรู้สึกปกติ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเราเริ่มแบบคุยกันได้แบบลึกขึ้นอะไรเงี้ยในเรื่องแบบในชีวิตที่แบบเรามีปัญหาเยอะๆมันรู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นในความรู้สึกมากกว่า ที่แบบว่าเออเราไว้ใจเขามากขึ้น คุยเรื่องแบบอะไรลึกๆกันได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ